ไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงยังมีเหลือเกินเวลา มากยิ่งกว่าอะไรโคราชทุกคนต่อให้ คงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใด ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกันหนัก แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย
ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับ ขออนุญาต ซับเหงื่อสักเล็กน้อยนะครับผม ผม ขอบคุณไฟแรงๆด้วยนะครับวันนี้จัดมาให้ผม ดีมากเลยเห็นกันปะ หล่อปะ จริงๆแล้ว เรื่องความหล่อนี่ไม่ต้องถามก็ได้เพราะเป็นรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นยังไงนะ นะครับก็สำหรับงาน อิออน Thanks Day นะครับผมก็จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ วันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้นะครับผมใครที่อยากจะมาสมัครเป็นลูกค้าของ อิออน แล้วก็มารุ้นรับ iPad กันเนี่ยก็สามารถมาสมัครได้เลยถึงวันที่เจ็ดนี้นะครับผม เอาละ พูดถึงเรื่องราวของ ช่วงนี้ช่วงนี้มีใคร มีใครอะไรแบบว่า fever อะไรกันบ้างไหมช่วงนี้ ไม่มีเหรอ The Star Fever มั้ย The Star สิบ ดู The Star สิบป่ะ The Star สิบนะ The Star หกดูว่า The Star หก เมื่อกี้บอกเก่าว่ะ ครับยอมรับครับเก่า ครับก็ ถึงแม้ว่าน้องกั้งจะมานะครับผม แต่น้องกันเนี่ยเอวก็ไม่แพ้น้องกั้งนะจ๊ะ ครับก็ยินดีกับน้องกั้งด้วยแล้วกันนะครับเดอะสตาร์คนที่สิบของเมืองไทยนะฮะก็เป็นเป็นรุ่นน้องสายรหัสเบอร์สามเหมือนกันหมายเลขสามตอนประกวดนะครับผม เอ่อกอไก่เหมือนกัน หล่อเหมือนกันด้วย ขอบคุณที่เห็นด้วยนะครับผมขอบคุณที่เห็นด้วยมากๆอ่ะ วันนี้วันนี้ ดีใจมากๆมีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากๆเลยนะครับผมตื่นเต้นแล้วก็แล้วก็ดีใจที่แฟนๆหลายๆคนช่วยกันร้องเพลงตามเพลงไหนร้องได้ช่วยกันร้องตามเพลงไหน อยากมีส่วนร่วมได้หมดเลยเพลงช้าๆอยากเต้นก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่อารมณ์ของแต่ละคนเลยว่าจะมีความสุขประมาณไหน ครับวันนี้มาโคราชมาโคราชโคราชเนี่ยเขาบอกว่าสเต็กอร่อยมาก สเต๊ะสเต๊ะ อะไรนะ สเต๊ะ สเต็ก ภาษาอังกฤษเขาออกเสียงว่าอะไร สเต๊ะ no steak จริง เขาออกเสียงว่าสเต๊ะไหมเหรอ สเต็กเหรอ เออช่างมาเถอะ ผมผิดเองที่ผมพูดเรื่องสเต็กกับสเต็ก เอาเป็นว่ามันคล้ายๆกันนะครับผมก็อร่อยมากนะครับแล้วก็ก็เมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งไปทานมา ร้าน จิ้มแจ่วตรงเนี้ยอร่อยอร่อยอร่อยมากนะครับผม เออมาโคราชบ่อยครับแล้วก็เป็นจังหวัดที่ผมรู้สึกว่าร่มรื่นมากๆแล้วก็บรรยากาศดีมากๆโอโซนนี่เป็นอันดับต้นๆของเอเชียเลยนะครับผมเอาละฮะตอนนี้ คนเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วอยากร้องเพลงร้องเพลงต่อดีกว่าเพลงต่อไปนะฮะเพลงช้ามาสองเพลงแล้วขอขยับจังหวะมาดีกว่ามา music มอบให้กับคนที่มีความรักทุกคน ร้องด้วยกัน มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างจากฉันที่มองว่ารัก คือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร น้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่ว่าอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการขอบคุณครับ อย่าง
ฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆเสียงหายเสียงหายเสียงหาย จากความพยายามจะทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากมีวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมายก็เธอจะต้องผิดหวังเอาได้ไหม เอาพร้อมๆกันทุกคนอย่างน้อยฉันเคยได้ เธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ และเข้าใจ ทุกนาทีฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆด้านนี้ว่าไง ว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าว อาจจะในบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ ถ้าจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจสุดใจทุกคนมาพร้อมกันอย่างน้อย รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เลยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ โอ้ ขอบคุณมากครับผม
เออ ขอบคุณสำหรับเสียงกรีดร้องที่โหยหวนเหลือเกินนะครับผม นะ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะฮะก็วันนี้มาร่วมงาน อิออน Thanks Day กันนะครับผมหลายคนยังไม่รู้ว่า อิออน Thanks Day เนี่ย คือจัดขึ้นเพื่ออะไรขอบคุณลูกค้า อิออน ทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนได้รู้ว่า อิออน เนี่ยมันคือสิ่งที่สามารถอำนวยความสะดวกในเรื่องของการใช้เงินได้ด้วยนะครับผมใครที่พกเงินสดเนี่ย สามารถไม่ต้องพกเงินสดก็ได้ใช้บัตร อิออน ได้แทนได้ผ่อน ผ่อนซื้อสินค้าต่างๆได้เลยนะครับผมด้วยบัตร อิออน นะครับผม เอาละฮะสบายดีกันอยู่หรือเปล่า สบายสีสบายดีเสียงเบามากสบายดีไหม ร้องเพลงดีกว่ามา ผมร้องอะไรไปผมร้องตอบนะ มากันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยรา อ่า แม่มา แม่เตตะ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 ปะตะตะปะแม่มา เอาไม่ร้องตอบอ่ะ นี่ไงนี่ไง อะไรนะ เกิดไม่ทันเหรอ โอ้โหนี่เราแก่มากเลยเหรอ เอาเพลงใหม่ก็ได้สมัยใหม่หน่อยนะ สมัยใหม่หน่อยก็ต้องเป็นเพลงสมัยนี้เลย เป็นเพลงที่ตอนนี้ดังมากๆเลย อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ใน นี่เพลงใครวะ ได้ยินเพลงนี้เมื่อใด ให้รู้ว่ายัง ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใด ขอบคุณมากตบมือตัวเองหน่อยแล้ว นะครับผมมีแต่แฟนคลับที่ร้องได้ <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นก็ร้องได้นะฮะ หลายคนไม่รู้ว่าคือเพลงอะไรนะครับเพลงนี้เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ของผมเองนะครับก็เป็นเพลงที่ พูดถึงเรื่องราวของกาลเวลานะครับที่ที่ผ่านมาแล้วก็แล้วก็ทุกครั้งที่เรากลับไปคิดถึงวันเก่าๆเนี่ยเราก็สามารถมีความสุขกับมันได้เหมือนกับเพลงเพลงนี้นะครับผมตอนนี้ก็ตอนนี้เพลงนี้ดังมากนะในประเทศลาว เอาจริงๆตอนนี้ติดอันดับหนึ่ง top iTunes ของประเทศลาวนะครับผม ว่างๆจะไปเล่นอีเวนท์ที่นู่นสักครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสนะครับผม เอาล่ะก็วันนี้ต้อง ก่อนจากไปต้องขอบคุณ ก่อนจากกันไป ต้องขอบคุณนะครับผม อิออนที่ให้ให้เกียรติกันที่มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ แล้วก็มามอบความสุขให้กับแฟนๆชาวโคราชแล้วก็แฟนๆจาก ต่างจังหวัดที่มาที่นี่ด้วยวันนี้นะครับผมวันหยุดยาวแบบนี้ขอให้ทุกคนได้ มีความสุขมากๆครับแล้วก็เดินทางไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมนะครับระมัดระวังความปลอดภัยด้วยละกันในเรื่องของการขับรถขับราต่างๆนะครับเมาไม่ขับด้วยนะจ๊ะแล้วก็วันนี้ครับขอจากกันไปด้วยเพลงเมื่อสักครู่ที่ร้องกันไปกาลเวลาครับผม
เธอยังจำวันเหล่านั้นได้หรือเปล่า วันที่เราร้องเพลงด้วยกัน เธอยังจำเพลงเพลงนั้นได้หรือไม่ เพลงที่ผูกใจเราไว้ แต่วันเวลา อาจทำให้เราเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแพ้ความผูกพันที่เรามี
วันนี้มีของมาแจกด้วยอยากได้กันเปล่า
อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน
ขอโทษนะครับผม
ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ
กรี๊ดดังแจกคนนั้นแหละ
ฉันจำวันเหล่านั้นได้ดี จำเพลงที่เราร้องด้วยกัน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ว่าเดือนปีกี่หนาวพัดผ่าน ฉันยังคงเก็บมันไว้ แต่บางเวลา อาจมีที่เราต้องเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้งก็แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป
ดูมือหน่อยแล้ว
ไอ้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ที่มีความสุขร่วมกันกับ อิออน Thanks Day นะครับผมแล้วก็โอกาสหน้าถ้าเจอกันก็อย่าลืมมาทักทายกันได้นะครับผมเอาละท่อนสุดท้ายแล้วช่วยกันร้อง
อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา โอ้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใคร ทุกทีที่เธอหนาวทุกทีที่เธอเหงา จะมีฉันอยู่ตรงนี้ ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้เธอมีฉันอยู่ เสมอ เธอมีฉันอยู่เสมอ
วู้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 
สวัสดีครับ
น้องกันค่ะ เป็นไงคะ ความสุขชิ้นนี้จากอิออน เป็นไงคะ มีความสุขไหมคะ โอ้ยเสียงเบาจังเลยอ่ะ
ดิฉันว่าล้นทะลักเลยแหละ
กัน
ฮะ
อาบน้ำมาเหรอ เธอน่ะ ไม่รู้จักดูแลตัวเองเลยนะ
ขอบคุณครับ อ่า ก็เขา
นี่นี่นี่สองพันค่ะ
ถามแฟนคลับเขาแล้วยังถามแฟนคลับเขาแล้วยัง
ล้อเล่นล้อเล่น
ขอบคุณครับ
อ่ะเช็ดต่อเช็ดต่อเช็ดต่อ เป็นไงคะวันนี้มาร่วมงานกับอิออนอีกแล้ว
ดีใจมากครับ ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับ
ทำไมคะ
เพราะว่า จบแล้วไง จบแล้ว
จบแล้วตื่นเต้นเลยกันรู้ตัวป้า
ครับ เดี๋ยวจะลงไปยังไงดีอะไรเงี้ย
วันนี้กันขาวมาก
เฮ้ย จริงๆแล้วเป็นคนขาวอยู่แล้วครับ
จริง ๆ แล้วเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วถ้าไม่จริงล่ะ มีคนเข้าใจผิดใช่ไหม
มีคนเข้าใจผิดมีคนเข้าใจผิด
อ๋อ
ก็ดีใจดีใจที่มีโอกาสมาร่วมงานกับ อิออน Thanks Day นะครับ